ประกาศปิดกิจการร้านขายรถจักรยานยนต์ชื่อดังค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมานั้น ทางด้านเพจ Facebook ได้โพสต์ประกาศข่าวพร้อมกับระบุข้อความว่าสวัสดีครับ ไทรอัมรังสิต มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งให้กับท่านทราบว่า ทางบริษัทโมโตแพชชั่น จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทรอัม ขอเรียนให้ทราบถึงการยุติการเป็นตัวแทนจำหน่ายในนามไทรอัมรังสิต วันที่ สามสิบ มิถุนายน หกหก ทางนี้ศูนย์บริการจะเปิดรับเข้ารถบริการเซอร์วิสในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้ายค่ะ ในการนี้บริษัทขอเรียนให้ทราบถึงการเข้ารับบริการต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของรถจักรยานยนต์ไทรอัม สามารถเข้ารับบริการซ่อมแซม เช็คระยะการเคลมประกันอื่นๆ ได้จากตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทรอัมได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีรายชื่อของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หุ้น มูลค่าหุ้นอยู่ สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ